สภาพอากาศที่ย่ำแย่นะคะก็ส่งผลให้ฝุ่น PM สองจุดห้า ลอยฟุ้งแล้วก็ปกคลุมในหลายๆจังหวัดหลายพื้นที่ก็พยายามที่จะหาวิธีในการแก้ปัญหาแล้วก็กู้วิกฤตฝุ่นค่ะ ช่วงนี้หลายพื้นที่สภาพอากาศย่ำแย่นะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า จะลอยตัวต่ำแบบนี้ไปอีกสองวันจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมคาดว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นจากปัจจัยลมหนาวที่พัดลงมาค่ะโดยที่จังหวัดราชบุรีค่าฝุ่นที่ขึ้นสูงเป็นระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็แตะสีแดงในบางวันอย่างที่วัดป่าสันติพุทธารามตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งมีการใช้ร่มเงาจากใบไม้มาดักฝุ่นแล้วก็จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้พื้นที่สีเขียวป่านิเวศและอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมก็ช่วยกันส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงภาวะโลกเดือดจากอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงจนนำมาสู่วิกฤตทางสภาพอากาศอย่างวัดแห่งนี้ก็จะเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มีพื้นที่สีเขียวมีความร่มรื่นเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาได้เห็นความสำคัญของต้นไม้ที่ช่วยให้สภาพอากาศดีขึ้นร่มเย็นและปลอดฝุ่นค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ